เอาตำรวจมาเลยเบียร์อย่างนั้นน่ะ
ไม่เลยตำรวจไปยัง
เดี๋ยวตำรวจ
พูดไม่รู้
ไม่ได้แบบก็จัดการแล้ว ก็จัดการแล้ว
เดี๋ยวจะแม่จะไปพูดเดี๋ยวมาโอ้โหเมารถมาโอ้ตังเข้ารถมา
อะไรอ่ะงงอ่ะ
เมารถมาจะเอาตังค่ารถ
ฮะ
จะเอาตังค่ารถเรา
เมารถมา
บอกได้ยัง วันนั้นไปร้านทอง
บ้าหรือเปล่าวะ เป็นอะไรอะกอข้างนอกอะ
เขาจะข้าวสาร
เขาแจกกันต้องสามสี่สามร้อย
แล้วก็แจกเงินคนชราแล้วไง
เขาแจกแต่คนในซอย
เขาแจกแต่คนในซอย
เราบอกแล้วว่าชาวรามอินทราหกสิบห้าดิฉันไม่ได้บอกว่าให้เหมารถตู้มาจากชลบุรีบ้าหรือเปล่า โอ้ยเพิ่งเคยเจอสะโอ้โหทำบุญเพิ่งเคยเจอคนอย่างนี้อ่ะ
มีหลายแบบ
เฮ้ยนี่เราทำบุญนะเว้ย
คนเลยเหรอ มากี่คน
เอาตำรวจมาเลยอย่างนั้นน่ะ
ฮะเขาไม่ฟังหรอก
เขาไม่ ก็เราแจกเงินสดคนชราเราแจกอาหาร
เพิ่งมาถึงเมื่อกี้ ไม่เขาเพิ่งมาถึงเมื่อกี้เขาแจกตั้งนานแล้วนะ
แล้วอาหารเราก็แจก